กองทุนพัฒนา การกีฬาแห่งชาติ เนรมิตพื้นที่กลางเมือง สามย่านมิตรทาวน์ จัดกิจกรรม สนามนอกห้อง เฟสติวัล ให้เยาวชนได้ท่องโลกกีฬา ภายใต้แนวคิด เล่นให้สนุกนะ กับรุ่นพี่ต้นแบบกีฬา 3 ประเภท แบดมินตัน อีสปอร์ต และสแต็กกิ้ง นอกจากนี้ยังสร้างความสนุกไปกับเสียงเพลง จากศิลปินค่าย Lit Entertainment เปิดเวทีสนุกสนุกสดใสไปกับ Proo Thunwa ต่อด้วยความน่ารักสดใส จนเกินต้านจากวง PiXXie และมาปล่อยจอยให้มันไปกับวง bamm! เตรียมจัดขึ้น ณ สามย่านมิตรทาวน์ ในวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566
คือสนามนอกห้องนะคะเป็นอะไรที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะได้มีโอกาสนะคะมาร่วมสนุกกับกองทุนพัฒนา การกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยในการที่จะร่วมกิจกรรมในเชิงกีฬาที่สร้างสรรค์นะคะที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะในวันที่ 21 มกราคมนะคะที่จะถึงนี้โดยเน้นไปในเรื่องของการสร้างความสุขความสุขสนานนะคะในกลุ่มของครอบครัวในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาต่างๆแล้วก็ได้พบกับน้องๆที่เป็นไอดอลไม่ว่าจะทางด้านแบดมินตันนะคะทาง e-sport แล้วก็ทาง stack นะคะก็จะได้เห็นชนิดกีฬาต่างๆที่ เด็กๆอาจจะชอบคุณพ่อคุณแม่อาจจะชอบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะชอบคือเราต้องการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าให้เราเนี่ยก็คือจากสังคมที่เราก้มหน้ากันให้เรามารวมกันนะคะและได้ทำกิจกรรมกีฬาต่างๆเนี่ยนอกห้องนะคะก็คือที่สามย่านมิตรทาวน์เนี่ยก็จะมี facility ต่างๆที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ที่สำคัญทุกอย่างเนี่ยนะคะก็ฟรีหมดเลยค่ะจัดโดยกองทุนพัฒนา การกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะไฮไลท์ก็จะมีน้องๆเนี่ยค่ะนะคะซึ่งจะเป็นผู้ที่จะขับเคลื่อนนะคะกิจกรรมในวันนั้นนะคะให้สามารถที่จะแนะนำว่าจะเล่นแบดมินตันยังไงให้เก่งจะเล่น e-sport ยังไงให้เก่งจะเล่น stack ยังไงให้มีเทคนิคนะคะในการที่จะเล่นให้มันสนุกสนานแล้วน้องเขาก็ตอบแล้วว่าการทำ stack เนี่ยคือไม่ใช่เป็นลักษณะของการแค่เล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแต่ถ้าเราเล่นนะคะอย่างมีสมาธิมันจะฝึกสมาธิด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันก็มีความสนุกและน้องเขาก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นกีฬาเป็นเลิศได้นะคะก็นี่คือไฮไลท์ของมันว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาเปิดโอกาสพาเด็กๆนะคะพาทั้งครอบครัวมาร่วมสนุกในสิ่งเหล่านี้ค่ะนี่คือไฮไลท์ของมันเลยว่าเล่นให้สนุกนะคะเล่นให้ชอบเลือกสิ่งที่ชอบแล้วก็เมื่อชอบแล้วเนี่ยทางกองทุนมั่นใจว่ากองทุนจะได้บุคลากรจะได้นักกีฬาจากสิ่งที่ชอบแล้วเขาก็จะรักแล้วเขาก็จะทำของเขาจนกระทั่งเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ค่ะ
ครับผมก็ในกิจกรรมสนามนอกห้องนะครับผมในวันที่ 21 มกราคมนะครับ 2566 นะครับผมก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม ได้ทุกๆเขาเรียกว่าได้ทุกๆวัยเลย สามารถมาร่วมกิจกรรมได้เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเรียกว่าฟรีตลอดทั้งงานนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีถ่ายเป็นมี photo booth นะครับแล้วก็มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทั้งดีแล้วก็ฟรีด้วยนะครับ
ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ครับเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยเปิดโอกาสให้น้องได้ลองในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ค้นพบตัวเองนะครับ ก็คือ ให้มาลองกันเยอะๆครับผม
อยากจะชวนน้องๆให้มาเล่นสนุกกันครับ เพราะว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ฟรีน้องๆแบบไม่ต้องเสียอะไรเลย ก็อยากให้มาเอาเทคนิคจากพี่ๆมืออาชีพไปพัฒนาสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เล่นให้สนุกครับ